สวัสดีครับ ปลื้มทอล์ครูมครับ คลิปพิเศษ ปลื้มทอล์ครูม special รวมคลิปปลื้มทอล์ครูมคลิปความฮา และเป็นคลิปพิเศษ รับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ เสนอตอนปลื้มกินขนมบัวลอยและน้ำพริกอ่องกลุ่มกับเพื่อน
ปื้มอร่อยไหม
อร่อย
หมดเลย
ปลื้มกินแกงน้ำพริกอ่องอร่อยมากสดๆเลย อร่อย นายไอคิวทำโต๊ะพัง ไอคิวทำโต๊ะพังทำไมฟ้องครูแน่ แต่ว่านายไอคิวไม่ไอคิวโต๊ะหล่นอย่างนี้
ฮัลโหล my friend เพื่อนเป็นยังไงบ้าง รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะแก
ปลื้มทอล์ครูมคลิปความฮาเสนอตอน สวนดอกไม้โรงเรียน ปลื้มถ่ายคลิปห้องเรียนครับ
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะแก ช่วงเนี้ยเราไปหาหมอมา หมอบอกว่าเราเสี่ยงเป็นมะเร็งอะแกที่มาบอกว่าอย่างนี้ โรงเรียนเราโรงเรียนต้องการ จริงเหรอ เราพาไปนะ เราสนใจอะไปกันเถอะ เราจะตัด อุ้ย เพิ่งถ่ายเหรอ
เอาจริงเนี่ย
ที่ไหนหรอ
เอาไงดีวะ ถ่ายใหม่ดิ แปลกว่ะ
เยี่ยม
ตอนแข่งลูกบอลใหญ่ทุ่งนาข้าว
ที่ส่ง
สำหรับผู้ชมในการแข่งขันวอลเลย์บอลและลูกบอลใหญ่โดนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ต่อครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห
ลูก
รับไปได้ไปโอ้โห
โย
เล่นลูกบอลใหญ่ทุ่งนาข้าว ใครจะชนะนะครับ
4 เท่านะครับนิวสองลูก สี เดี๋ยวครับเดี๋ยวกรรมการยังไม่ได้เป่ากรรมการยังไม่ได้เป่า นักกีฬายังไม่พร้อม หยุดก่อนหยุดก่อน กรรมการยังไม่ได้เป่า นะครับเป่าเริ่มเกม อย่าวีนนะครับอย่าวีนอย่าวีน ถ้าสีเขียวได้หนึ่งแต้มแปลว่าสีเขียวเป็นฝ่ายชนะ เพิ่มไม่ได้ครับ เรียบร้อย
เฮ
สีเขียวเป็นฝ่ายชนะได้ต่อ
ฮาจากงานนา เมื่อเวลาเย็นเย็น
อันดับที่ 3ไป
เป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา
จบไปแล้ว วอลเลย์บอลชิงแชมป์
เสนอตอน ปื้มโยนลูกบอลไม่เข้า
โอเคเตรียมเลย ปึ๊บเล็งเลย
โยนบอลไม่เข้า ตอน โดนแป้งคนเดียว อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาครับ ตอน ขึ้นเสาน้ำมันลื่น นี่ไงข้างบนเงิน200 บาทครับ แต่ว่าขึ้นเสาไม้ไผ่ แต่ว่าน้ำมันลื่น แต่เพื่อนๆสนุกสนาน ว่ายังไงไปดู ปลื้มทอล์ครูมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ที่นี่ช่องกฤษดา ทิพย์คำ Official Channel คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ